ก็ต้องย่าง กันสดๆตรงนี้เลย วิธีการเล่นไฟนะครับสำคัญนะครับซูชิจะอร่อยไม่อร่อยนะครับลูกค้าวิธีเล่นไฟสำคัญ
อันนี้เป็นหน้าลาบปลาแซลมอนนะครับผมหน้าลาบปลาแซลมอนนะยำสาหร่ายวากาเมะนะครับ แซลมอนสดเราก็มีนะครับผมเป็นแซลมอนสดพันธุ์นอร์เวย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นเมนูแซลมอนย่างไฟนะครับ แซลมอนย่างไฟนะ
ตัวนี้เป็นวากิวชีสนะครับทุกคน โอ้โหย่างกันสดๆนะครับทุกคน นี่นะฮะย่างกันสด นี่นะครับผมบอกเลยว่าร้านซูชิเชฟดี้นะฮะ นี่ไข่กุ้งแต่งหน้านะครับผม เราจะไม่ นี่นะครับทุกคนเป็นหน้าเนื้อวากิวนะครับทุกคนของร้าน ซูชิเชฟดี้นะครับทุกคนดูนะทุกคน นี่ทุกคน สุดยอด